นะครับกรณีของที่ทำกินนะครับเทือกเขาบูโดก็มีการออกเอกสารสิทธิ์ไปให้แล้วเราก็จะพยายามดูในเรื่องของโฉนดชุมชนนะซึ่งเรื่องโฉนดชุมชนเนี่ยเดินไม่ได้ถ้าเกิดภาคประชาชนเนี่ยไม่เข้ามาร่วมด้วยอันนี้ก็จะทำนะครับขณะเดียวกันเนี่ยการมีส่วนร่วมในด้านอื่นๆเช่นการติดตามตรวจสอบการส่งข้อมูลเนี่ยนะครับผมยินดีและก็จะพยายามเปิดช่องทางให้มากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตถามท่านนายกนิดหนึ่งเพราะว่าท่านพูดถึงเรื่อง การเมืองนำการทหาร นะแต่ถ้าเราดูการจัดงบประมาณ ตั้งแต่ปี 2547 จนถึง 2552 เนี่ยแสนกว่าล้านนะ109,000 กว่าล้านเนี่ย เป็นที่น่าสังเกตว่า งบประมาณที่มันจะตอบโจทย์เรื่อง การเมืองนำการทหารเนี่ยกลับได้รับความการจัดสรรงบประมาณน้อยมาก อย่างกระทรวงยุติธรรมเนี่ยโครงการเสริมสร้างความยุติธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นความต้องการของคนในพื้นที่นี่ แสนกว่าล้านเนี่ยได้รับการจัดสรรแค่ 660,000 ล้านใน3จังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีหน้าที่ในการฟื้นฟูทรัพยากรซึ่งเป็นฐานชีวิตของชาวบ้านเนี่ย 5-6 ปีเนี่ย แสนกว่าล้านนี่ได้แค่ 3,530,000 บาท กระทรวงแรงงานซึ่งท่านเมื่อกี้ท่านนายกพูดบอกว่าจะพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้แค่ 38.68 ล้านบาท พอมาดูกระทรวงศึกษาธิการดูเหมือนจะได้เยอะ แต่ปรากฏว่า เป็นงบก่อสร้างอาคารนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะ แล้วก็มาดู กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก็ดูว่าจะได้เยอะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของกรมชลประทาน นะในขณะที่สปก.ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเรื่องที่ทำกินที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็ได้แค่ 11.4 ล้านบาทจากแสนกว่าล้าน กระทรวงมหาดไทยเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้าง ได้สูงนะ 19,000 กว่าล้านนี่ใช้เกลี้ยงเลย ส่วนใหญ่ก็ผ่านองค์กรปกครองท้องถิ่น นะเกือบหมดเลย กรมที่ดินเนี่ยซึ่งดูแลเรื่องโฉนดเรื่องการ ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเนี่ย ที่ไปตอบโจทย์ตรงนั้นเนี่ยก็กลับได้แค่ 5,560,000 บาท ซึ่งพอดูตัวเลขแบบนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าการจัดสรรงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย จะไปตอบไม่คงจะไม่น่าจะไปตอบโจทย์การเมืองนำการทหาร และในส่วนของการใช้งบไทยเข้มแข็งของนายกเนี่ย จะทำอย่างไรเพราะว่ายังใช้ฟังก์ชันเดิมก็คือผ่านกระทรวงทบวงกรมต่างๆ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับอาจจะทำความเข้าใจให้ ปรับให้ตรงกันสักนิดหนึ่ง การเมืองนำการทหารเนี่ยคือหมายความว่า เราถือว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่การเมืองจะต้องเอานโยบายนำเข้าไปแก้ ซึ่งจะตรงข้ามนะครับขออนุญาตจริงๆไม่อยากพาดพิงรัฐบาลเก่าคือรัฐบาลเก่าเนี่ยพูดชัดเจนเลยปัญหานี้เป็นปัญหาตำรวจทหารไปแก้ไข นะอดีตนายกเนี่ยเคยพูดชัดเจนผมบอกว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่คำถามว่างบประมาณเนี่ยใช้ผ่านช่องทางไหนอย่างไรเพื่อตอบสนองนโยบายตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนของมันไป ผมยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยก็ได้นะครับว่า ถนนที่ผมไปเปิดเนี่ย นะฮะยะลาปัตตานีเนี่ยครับเดิมเนี่ยงบของกรมทางหลวงถูกไหมครับ ปรากฏว่าในที่สุดทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นกับ ผู้รับเหมา ก็ทิ้งงาน ในที่สุดก็ไม่สามารถทำงานได้ทำได้ 25% นะครับถามว่า การเมืองนำการทหารขณะนั้นผมเป็นคนเสนอนะครับแต่ว่า ทางรัฐบาลท่านพลเอกสุรยุทธ์ท่านอาจจะตัดสินใจโดยไม่เกี่ยวกับข้อเสนอของผมก็ได้ท่านก็บอกเอาทหารเข้าไปทำสิผมเห็นด้วยตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าผมเห็นว่า1จะทำให้เกิดความสำเร็จของงานกับ2เนี่ยจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารกับประชาชน สุดท้ายเราก็ต้องจัดงบให้ทหารช่าง ถูกไหมครับเข้าไปทำจนทหารช่างเนี่ยทำเส้นทางนี้สำเร็จการที่งบประมาณไปอยู่กับทหารช่างเนี่ยผมไม่ได้มองว่าขัดกับการที่บอกว่าการเมืองนำการทหาร เช่นเดียวกันขณะนี้เนี่ยครับต้องยอมรับว่าในหมู่บ้านหลาย หลายร้อยหมู่บ้านเลยเนี่ยนะครับการทำงานพัฒนาหลายเรื่องเนี่ยถ้าไม่เอาทหารเข้าไปบอกกันตรงๆครับว่าเข้าพื้นที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในขั้นนี้เนี่ยยังเป็นขั้นที่ทางบทบาทของสอบต.ก็ดี ทหารก็ดีหรือกลไกของกอรมนซึ่งผมอยากจะย้ำนะครับว่าหลักของกอรมนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทหารแต่เป็นการบูรณาการทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครองเนี่ยเรายังต้องอาศัยกลไกเหล่านี้มากพอสมควรเพราะกลไกของกระทรวงทบวงกรมตามปกติพบว่าทำงานได้ยากในหลายพื้นที่ แต่เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้เข้าไปแล้วแบบถาวรผมจึงมีนโยบายชัดเจนว่ากำลังของทหารเองเนี่ยเป้าหมายคือเราลด มันพอเข้าไปได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้กำลังเริ่มถอนมาได้หน่วยงานปกติเข้าไปได้ผมว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของงบประมาณและก็การใช้บุคลากรที่ตามมาอีกขั้นหนึ่งครับผมไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องขัดกันในขณะนี้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยยังมีบทบาทสูงกับการที่เรากำลังพูดถึงเรื่องการเมืองนำการทหารครับ
ค่ะ อย่างที่ท่านนายก
เรื่อง
คือผมไม่ติดใจว่าท่านนายกจะใช้ฟังก์ชันไหน
บอกแบบนี้ก็ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะทราบก็คือ เราจะจัดการเรื่องงบประมาณอย่างไร เพื่อไปตอบสนองนโยบายของรัฐในการแก้ปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และตรงเป้าและสามารถใช้การเมืองนำการทหารได้จะใช้ทหารก็ไม่แปลก
ครับ
แต่มันต้องไปตอบโจทย์เรื่องการเมืองนำการทหาร
ครับ ครับ ครับก็โจทย์ที่เราตั้งขณะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นโจทย์ที่มาจากแผนที่เราทำขึ้นเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ว่า
ซึ่งเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหา
เขาต้องไปสำรวจเลยในแต่ละหมู่บ้าน ว่ารายได้ของคนครัวเรือนที่ต่ำกว่า 64,000 บาทตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างจะแก้ไขอย่างไรจะนำมาฝึกอาชีพหรือจะเรื่องการศึกษาขณะนี้สช.ก็ไปตั้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำครับผมก็น้อมรับนะครับเพราะว่าผมก็ทราบว่าเสียงวิจารณ์ในเรื่องงบตรงนี้ยังมีพอสมควรแล้วก็ได้กำชับอยู่ในการประชุมของครม.ภาคใต้นะครับแล้วก็กรมน.ด้วยครับก็ต้องขอขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็จะระมัดระวังนะครับเพราะว่าผมก็รู้ว่าอย่างที่ผมพยายามอธิบายนะมันเป็นขั้นเป็นตอนไปบางทีเข้าไปแล้วเนี่ยถอนยากนี่ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเราก็ชัดเจนคือต้องเข้าไปให้ได้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เป็นหน่วยงานปกติเข้าไปทดแทนให้ได้นั่นคือความสำเร็จถ้าเข้าไปแล้วถอนไม่ได้นั่นไม่ใช่ความสำเร็จครับอันนี้ผมตระหนักดีครับ
ครับนโยบายสำคัญอีกอันที่รัฐบาลชุดนี้พูดถึงก็คือเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมที่ท่านนายกพูดถึงมาตรา 21 ในพรบความมั่นคงซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นหมายถึงว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยังปรากฏอยู่เรื่องเป็นเงื่อนไขก็อย่างเรื่องของกรณี ตากใบ แล้วกรณีที่มีคนร้ายเข้าไปกราดยิงในมัสยิดที่ไอปาแยซึ่งถ้าเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยมันก็ยังมีภาพเหล่านี้แล้วก็มีคนเข้าไปชมกันเป็นหมื่นเหมือนกันมีการทำเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเงื่อนไขเนี่ยรัฐบาลจะ เร่งทำเรื่องนี้ยังไงทั้งสองกรณีเนี่ย
คือกร
เพื่อทำให้เกิดความรู้สึกว่าชาวบ้านนั้นมีความยุติธรรมที่จับต้องได้
ณีของตากใบขณะนี้อยู่ในกระบวนการของศาลนะครับ แล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆด้วยนะฮะซึ่งผมก็ยืนยันว่าพยายามติดตามอย่างเต็มที่ นะฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีกรณีของอิหม่ามท่านหนึ่งด้วยนะฮะซึ่ง
ครับ
ต่อมาเนี่ย ศาล ก็ได้วินิจฉัยว่าเสียชีวิตระหว่างที่อยู่ในการควบคุมตัว
ควบคุม
นะครับ ก็ต้องเดินต่อแต่ว่าตามกฎหมายเราเนี่ยก็ไปปปช.นะฮะเรื่องก็อยู่ที่ปปช.เป็นองค์กรอิสระ นะฮะซึ่งผมเข้าใจดีว่าพอเรื่องเหล่านี้ช้าเนี่ยมันก็มีการหยิบไปเป็นเงื่อนไขแต่ว่าพูดด้วยความเป็นธรรมนะครับมันไม่ได้ช้าเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับ3จังหวัดภาคใต้เราก็ทราบนะฮะว่าเรื่องเวลาไปปปช.ไปศาลเนี่ยใช้เวลาแล้วก็บังเอิญหน่วยงานเหล่านี้เป็นหน่วยงานที่เป็นอิสระ แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมต้องทำให้ได้คือเรื่องไอปาแย นะครับไอปาแยเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือว่าพอเกิดเหตุขึ้นเนี่ย นะครับ ก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่หรือไม่คือต้องแยกนิดนึงว่าไอปาแยไม่เหมือนกับ
ตากใบ
ตากใบหรือกรือเซะกรือเซะตากใบเนี่ยเป็นปฏิบัติการของภาครัฐชัดเจน นะครับส่วนไอปาแยเนี่ยมันก็เหมือนกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับแต่ว่าผมก็ให้ความมั่นใจว่าไม่มีการไปโยนความผิดไปให้ฝ่ายอื่นนะครับใครทำต้องเจอคนนั้นสุดท้ายเนี่ยออกหมายจับมาผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคนในพื้นที่ไม่มีใครสงสัยนะครับว่าเราออกหมายจับโดยไปหาแพะหรือเปล่าเขาคิดว่าเราออกถูกคน ปัญหาเวลานี้คือจับตัวมาให้ได้นะฮะซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าที่จับไม่ได้เพราะอะไรซึ่งผมขอยืนยันนะครับว่า ตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมจี้เกือบทุกสัปดาห์ว่าพยายามตามตัวมาให้ได้เพราะผมรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับแล้วก็ มีเบาะแสมีอะไรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าได้เนี่ยจะเป็นการเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญว่าภาครัฐเอาจริงเอาจังนะครับกับเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจแล้วก็ความรู้สึกที่ไม่ดีกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากเรื่องของการเมืองเรื่องของการทหารก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความแตกต่างเรื่องของการนับถือศาสนาอย่างตัวดิฉันเองนับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมเหมือนกันดังนั้นถ้าถามว่าจะมีนโยบายเรื่องของศาสนาเข้าไปช่วยเหลือเพื่อคลี่คลายปัญหาด้วยไหมคะ
คือความจริงไม่ใช่เฉพาะมิติของศาสนานะครับความหลากหลายก็มีเรื่องภาษา
ค่ะ อืม
เรื่องวัฒนธรรมโดยทั่วๆไปนะครับและหลักที่รัฐบาลยืนยันก็คือว่าเราพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตในที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเชื่อของเขาได้เต็มที่นะแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคไปผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา เป็นปัญหาเพราะว่ามีนักศึกษา นักเรียนที่เป็นมุสลิมเนี่ย ไม่กล้าเข้ามากองทุนนี้เพราะว่าจะขัดกับหลักศาสนา
เพราะมีเรื่องของดอกเบี้ย
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ปีที่แล้วในที่สุดเราก็ทำสำเร็จก็คือว่าแยกส่วนหนึ่งเนี่ยมาบริหารจัดการโดยธนาคารอิสลาม
ค่ะ
นะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับ มีข้อเรียกร้องในเรื่องของชาริอะห์นะครับก็มีการ ดูอยู่แล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรมก็กำลังมีแผนในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม เพื่อที่จะสอดคล้องกับวิถีชีวิตมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นการศึกษานะครับปรากฏว่าข้อเท็จจริงก็คือในพื้นที่เนี่ย ความนิยมของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาสูงมาก เราเนี่ยโครงสร้างสชเนี่ยแทบจะเรียกว่ามันเหมือนกับเปลี่ยนไปแล้วเลิกไปแล้วเนี่ยเราก็ไปตั้งใหม่นะครับเพื่อที่จะดูแลโรงเรียนเอกชนได้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ทำหลักสูตร2ภาษาเข้าไปด้วย